เรื่องราวสยองขวัญป่าอาถรรพ์ หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ตั้งอยู่ติดกับป่าดงดิบที่ชาวบ้านทุกคนต่างรู้ดีว่าไม่ควรเข้าไป ป่าแห่งนี้หนาทึบ ต้นไม้สูงใหญ่จนแทบปิดฟ้า รากไม้พันกันยุ่งเหยิง ใบไม้หนาทึบบดบังแสงอาทิตย์ ทำให้พื้นป่ามืดครึ้มแม้ในเวลากลางวัน เสียงธรรมชาติที่ควรจะสงบ กลับเต็มไปด้วยความลึกลับ ทั้งเสียงนกร้องที่หายใจแผ่วเบา เสียงลมพัดกิ่งไม้เหมือนมีมือใครจับ และบางครั้งก็มีเสียงกระซิบแผ่วเบา ราวกับเรียกชื่อใครบางคน ชาวบ้านเล่าเรื่องว่า กลางคืนจะได้ยินเสียงเด็กหัวเราะ และแสงไฟลอยวูบไหว แต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปตรวจสอบ ตูน ชายหนุ่มวัยยี่สิบกว่า ผู้หลงไหลการผจญภัย ไม่เชื่อเรื่องเล่าของชาวบ้าน วันหนึ่ง เขาตัดสินใจออกเดินเข้าไปในป่าลึกเพียงลำพัง เตรียมเพียงไฟฉาย ขวดน้ำ และมีดเล็กติดตัว เขาเดินตามทางสัตว์ป่าที่เคยใช้ บรรยากาศช่วงกลางวันยังพอให้เห็นทาง แต่ยิ่งลึกเข้าไป เสียงธรรมชาติก็เริ่มแปลเปลี่ยน นกร้องเบาลง ใบไม้เสียดสีกันเป็นจังหวะ ราวกับมีใครซ่อนอยู่ข้างหลัง พอเดินไปได้ชั่วระยะหนึ่ง เขาเริ่มได้ยินเสียงกระซิบเบาๆ คล้ายเรียกชื่อเขา ตูน ตูน ตูนหันไปทุกทิศทางแต่ไม่เห็นใคร เขาพยายามบอกตัวเองว่าเป็นจินตนาการ แต่เย็นเยือกเริ่มไหลซึมเข้ากระดูก เสียงนั้นไม่เพียงเรียกชื่อเขา แต่เปลี่ยนเป็นเสียงเด็กผู้หญิงร้องขอความช่วยเหลือ ช่วยฉันด้วย ช่วยฉันด้วย เสียงแผ่วเบาแต่ชัดเจนจนหัวใจเขาเต้นแรง ตูนหยุดเดินสักครู่ มองไปรอบๆป่า ที่ยิ่งลึกยิ่งหนาทึบ มองเห็นแสงแดดลอดลงมาจากช่องว่างระหว่างต้นไม้สูงใหญ่เพียงน้อยนิด ทำให้ทุกสิ่งรอบตัวดูเหมือนมีเงาเคลื่อนไหว เขารู้สึกเหมือนมีสายตาจับจ้องอยู่ทุกทิศทาง เดินต่อไปไม่กี่ก้าว เขาเห็นร่องรอยเท้าเล็กๆอยู่บนพื้นดิน ช่างไม่ธรรมดา เพราะรอยเท้าเหล่านั้นเหมือนเด็กผู้หญิงอายุราวสิบขวบ แต่บางส่วนกลับจางหายไปในความชื้นของพื้นป่า ตูนรู้สึกหนาวขึ้นทันที เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่เพียงเสียงร้องขอ แต่เหมือนกำลังพูดเป็นคำเตือน อย่าเข้ามา อย่าเข้ามา หัวใจเขาเต้นแรงยิ่งกว่าเดิม แต่ความอยากรู้อยากเห็นยังคงดึงเขาไปข้างหน้า จนกระทั่งเขาพบลำธารเล็กๆ น้ำใสไหลเบาๆ กลิ่นชื้นของดินและใบไม้เน่าอยู่รอบๆ กลางลำธารมีศาลไม้เก่าแก่ตั้งอยู่ พังผืดใบไม้และเถาวัลย์พันรอบจนแทบมองไม่เห็นรูปร่างเดิม บนศาลมีรูปปั้นไม้เก่าแก่หลายชิ้น และรอบๆมีรอยเท้าเล็กๆกระจัดกระจายเหมือนมีใครเพิ่งผ่านมา ทันใดนั้น ตูนเห็นเงาดำวิ่งผ่านพุ่มไม้ หัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดออกมา เสียงกระซิบดังขึ้นรอบตัวเขา ออกไป ออกไป แต่ทางหนีถูกต้นไม้ใหญ่และกิ่งไม้กางกั้น ตูนรู้สึกเหมือนมีมือจับแขนเขา แต่พอหันไปก็ไม่มีใคร ทุกอย่างถูกปกคลุมด้วยความมืดและความเงียบ แสงไฟเล็กๆปรากฏเหนือพื้น มันวูบไหวเหมือนผีเด็กสาว ตูนกลั้นใจเดินเข้าไป แสงค่อยๆจางหายไป พร้อมกับเสียงกระซิบสุดท้ายแผ่วเบาแต่ชัดเจนที่สุด ขอบคุณที่พยายามเข้าใจ แต่ครั้งหน้าอย่าเข้ามาอีก ตูนวิ่งออกจากป่าไม่คิดชีวิต หลังจากนั้นเขาไม่กล้าเข้าไปอีก แต่ความทรงจำของเสียงกระซิบและแสงไฟยังคงติดอยู่ในใจ เขาเล่าเรื่องนี้ให้ชาวบ้านฟัง หลายคนพยักหน้าและบอกว่าเคยเห็นแสงไฟและได้ยินเสียงเหมือนกัน แต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปตรวจสอบ วันเวลาผ่านไป ตูนไม่สามารถลืมประสบการณ์นั้นได้ ความฝันของเขามักเต็มไปด้วยเสียงกระซิบและแสงไฟวูบไหวรอบตัว เขาพยายามศึกษาเรื่องวิญญาณและความเชื่อของชาวบ้าน พบว่าป่าแห่งนี้มีตำนานยาวนาน ชาวบ้านเชื่อว่ามีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเสียชีวิตในป่ากว่าสิบปีก่อน เธอติดอยู่ในโลกของป่าเพราะความเศร้าและความไม่เป็นธรรม วิญญาณของเธอไม่สามารถไปเกิดใหม่ได้ จึงคอยเตือนผู้ที่กล้าเข้ามา ตูนเริ่มเข้าใจว่าเสียงกระซิบและแสงไฟไม่ใช่สิ่งที่ควรกลัว แต่เป็นคำเตือนจากวิญญาณที่กำลังสื่อสาร ความหลอนของป่าไม่ได้อยู่ที่ผีร้าย แต่เป็นความลึกลับที่เกินความเข้าใจของมนุษย์ ชาวบ้านบอกว่ากลางคืนยังคงมีเสียงเด็กหัวเราะและแสงไฟลอยวูบไหว ผู้ที่ไม่ระวังอาจหลงทางและติดอยู่ในป่าไปตลอด ตูนตัดสินใจกลับไปหมู่บ้าน เล่าเรื่องทั้งหมดให้ทุกคนฟัง ชาวบ้านบางคนส่ายหน้า บางคนพยักหน้า ทุกคนรู้ดีว่าป่าแห่งนี้ไม่เหมือนป่าอื่น เป็นป่าที่มีชีวิตและวิญญาณคอยเฝ้ามอง ทุกก้าวที่เข้าไปคือการเสี่ยงต่อความลึกลับ คืนหนึ่ง ตูนฝันเห็นเด็กผู้หญิงคนนั้นเต็มตา เธอยืนอยู่ท่ามกลางแสงไฟในป่า รอยยิ้มแผ่วเบาแต่แฝงความเศร้า เสียงกระซิบดังขึ้นราวกับอยู่ข้างหูเขาว่า ขอบคุณ แต่ครั้งหน้า อย่าเข้ามาอีก ตูนสะดุ้งตื่น หัวใจเต้นแรงเหมือนถูกตอกด้วยเข็ม ทันทีที่ลืมตา เขาเห็นเงาดำวูบไหวที่หน้าต่างร่อง ความหวาดกลัวและความลึกลับของป่ายังตามเขามาถึงบ้าน ตูนพยายามลืมความทรงจำ แต่ยิ่งพยายามก็ยิ่งฝันซ้ำซาก เขาพบว่าป่าไม่ได้อยู่ไกลเกินเอื้อม แม้เพียงเสียงลมพัด หรือเงาต้นไม้ก็สามารถเรียกความทรงจำของวิญญาณให้กลับมาได้ ความสยองขวัญของป่าไม่ได้อยู่ที่ผีร้าย แต่เป็นความลึกลับที่มนุษย์ไม่สามารถเข้าใจ ชาวบ้านบางคนเล่าว่า เคยมีคนเข้าไปป่าในเวลากลางคืน และไม่เคยกลับมา บ้างพบเพียงรอยเท้าเล็กๆ กระจัดกระจายอยู่บนพื้น บางครั้งเห็นแสงไฟลอยไหวในความมืด บางครั้งก็ได้ยินเสียงกระซิบเรียกชื่อพวกเขาเหมือนกำลังเล่นซ่อนหา แต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปตรวจสอบ การเล่าเรื่องเหล่านี้ทำให้หมู่บ้านยังคงเงียบสงัดยามค่ำคืน และป่าลึกแห่งนี้ยังคงเป็นป่าที่มีชีวิต มีวิญญาณคอยเฝ้ามอง ทุกก้าวที่เข้าไปคือการเสี่ยงต่อความลึกลับ ตูนเริ่มศึกษาเรื่องความเชื่อและตำนานของป่า พบว่ามีบันทึกเก่าของชาวบ้านเล่าว่า ป่าแห่งนี้เคยเป็นสถานที่ฝังศพเด็กผู้หญิง และผู้ที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุ ชาวบ้านเชื่อว่า ดวงวิญญาณเหล่านี้ยังคงอยู่ในป่า รอคอยใครบางคนมาพบเจอ หรือเตือนภัยให้รับรู้ ความลึกลับของป่าไม่ได้เกิดขึ้นเพียงครั้งเดียว แต่เกิดซ้ำแล้ว ซ้ำเล่า ทุกเสียงกระซิบ ทุกแสงไฟลอยวูบไหว เป็นสัญญาณเตือนว่า ป่ายังคงมีชีวิต และจิตวิญญาณที่ไม่สงบ ตูนไม่กล้าเข้าไปในป่าลึกอีก แต่เขาไม่สามารถลืมความทรงจำเหล่านั้นได้ เสียงกระซิบและแสงไฟยังคงปรากฏในฝันและความคิด แม้เพียงยามค่ำคืนที่เงียบสงัด เขาก็ยังรู้สึกถึงการจ้องมองจากป่าลึก ความสยองขวัญไม่ได้จบเพียงการเห็นผี แต่คือการรับรู้ว่า โลกนี้ยังมีสิ่งที่มนุษย์ไม่สามารถเข้าใจ เวลาผ่านไป ตูนเล่าเรื่องนี้ให้คนรุ่นใหม่ฟัง เพื่อเตือนใจว่า ป่าลึกไม่ใช่ที่สำหรับการผจญภัยเพียงอย่างเดียว แต่เป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยชีวิตและวิญญาณ แม้เพียงก้าวเข้าไปครั้งเดียว อาจทำให้ความทรงจำเหล่านั้นติดอยู่ในใจตลอดไป ชาวบ้านยังคงใช้ชีวิตตามปกติ แต่ทุกครั้งที่ลมพัด ใบไม้เสียดสีกัน หรือแสงไฟลอยวูบไหว พวกเขาจะรู้ทันทีว่าป่าแห่งนี้ยังคงมีชีวิต และยังคงคอยเฝ้ามองผู้ที่ประมาทเข้าไป
อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ ขอบคุณครับ